เราจะมาทำความสะอาดเสื้อกันนะคะ คราบเหลืองเก่าเก็บนะคะ ลูกค้า ดูนะคะ เหลืองแบบอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ แช่น้ำให้ดูก่อน เป็นคราบเหลืองเก่าเก็บนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองแบบนี้เลยนะคะ เสื้อน่าจะเป็นสีครีมนะคะ ดูไม่ออกเลยว่าขาวหรือครีมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาใช้นะคะ ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวนะคะ ร่วมกับไฮเตอร์มาเล เราไม่แน่ใจว่าเป็นเสื้อขาวหรือว่าเป็นเสื้อสีเหลืองนะคะ เราจะใช้ผงฟอกสัก หนึ่งช้อนนะคะ ใส่ผ่านน้ำลงไป แล้วก็ไฮเตอร์มาเลเราใส่แค่ เอ่อเศษหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยตวงนะคะ ใส่น้อยๆก่อนนะคะ ถ้าไม่ออกเราค่อยๆเพิ่มนะคะ ลูกค้า เพราะเราไม่แน่ใจว่าเสื้อตัวนี้มันสีขาวหรือสีครีมนะคะ แช่ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ เหลืองเก่าเก็บนะคะ ดูน้ำดึงขี้ฝุ่นออกมานะคะ เห็นไหมคะ สีน้ำ จะสกปรกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้สักพักนึง แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบนะคะ ว่าคราบเหลืองเก่าเก็บจากตู้ผ้านี่จะหลุดออกไหมนะคะ เหลืองขี้ฝุ่น เหลืองเก่าเก็บ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบเหลืองเก่าเก็บจากตู้นะคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ลูกค้า ตกลงเสื้อตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ หลุดออกไปเกลี้ยงเลยนะคะ ทั้งตัวไม่เหลือแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลัง ใช้ผงฟอกอเนกประสงค์ฉลากสีเขียวนะคะ ร่วมกับไฮเตอร์มาเล ใส่มาเลน้อยๆก่อนนะคะ ถ้าไม่ออกค่อยๆเพิ่มนะคะ กับผ้าสี นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ